สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะมาเพิ่มยอดคอมเมนต์นะคะ ใต้โพสต์นะคะ จะทำยังไงนั้นมาดูกันเลย ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนนะคะเปิดแท็บใหม่ขึ้นมานะคะ พิมพ์คำว่า KM Social ตามนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครนะคะที่พิมพ์มาแล้วนะคะ หาไม่เจอนะคะ ก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ใต้โพสต์ได้เลยนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เลือกลิงก์แรกเลยนะคะ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะคะสำหรับใครนะคะที่เคยมีสมัครสมาชิกไปแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานไปรอกันได้เลยนะคะ และถ้าใครนะคะที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะคะ สามารถที่จะสมัครสมาชิกตามขั้นตอนนี้ได้เลย มาที่สมัครใช้งานนะคะ ขั้นตอนก็ง่าย ๆ เลย แค่มีชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมลนะคะ รหัสผ่าน จากนั้นก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ และถ้าใครนะคะมีบัญชี Google อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้ด้วยบัญชี Google ได้เลยนะคะ เนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่ระบบเลยแล้วกันนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนก็จะเจอหน้านี้เป็นหน้าแรกนะคะ วันนี้จะพาทุกคนนะคะ มาเพิ่มยอดคอมเมนต์นะคะ แล้วก็สามารถทำตามกันได้เลยนะคะ มาที่หมวดหมู่นะคะ เลือกหาคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เพิ่มคอมเมนต์นะคะ จากนั้นให้เลือกบริการที่ต้องการนะคะ ก็ประมาณนี้เลย จากนั้นนะคะ ทุกคนนะคะไป Copy link นะคะ โพสที่เราจะเพิ่มคอมเมนต์นะคะ ก็คือโพสต์นี้นะคะ แล้วก็นำมาวางได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ ทุกคนนะคะพิมพ์คอมเมนต์ที่ต้องการได้เลยนะคะ สมมติว่าเราจะพิมพ์ว่าน่ารักจัง เดี๋ยวระหว่างที่เราพิมพ์คอมเมนต์นะคะ ขอ พิมพ์คอมเมนต์ให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาตอนที่คอมเมนต์เราเสร็จแล้วดีกว่านะคะ ตอนนี้นะคะเราพิมพ์คอมเมนต์เสร็จแล้วนะคะ เอาแค่ 5 ข้อความก็พอนะคะเวลาเฉลี่ยก็อยู่ที่ 5 นาทีนะคะ ค่าใช้จ่ายก็อยู่ที่ 17 บาทกว่าๆนะคะ จากนั้นให้กดส่งได้เลยนะคะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวแบบนี้มาให้เลยนะคะ ระหว่างที่เรารอให้ ออเดอร์ run นะคะ เรามาดูบริการอื่นๆของทางเว็บดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ บริการของทางเว็บนะคะ เราไปดูอันแรกกันเลย การเติมเงินนะคะสำหรับใครนะคะที่หาช่องทางการเติมเงินเข้าใช้งานนะคะ ก็เติมเงินตรงนี้ได้เลยนะคะ ช่องทางก็จะมีหมด 2 ช่องทางด้วยกันนะคะ ก็จะมีสแกน QR code นะคะคริปโตนะคะ สแกน QR code สามารถที่จะสแกนได้ทุกธนาคารเลยนะคะ ขั้นต่ำอยู่ที่ 1 บาทเลยนะคะ ส่วนคริปโตนะคะ นี่หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ระบบชำระเงินผ่านคริปโตนะคะนี่เสร็จแล้วนะคะทุกคนนะคะ Copy link นะคะมาวางนะคะได้เลย ต่อมานะคะบริการทั้งหมดนะคะ บริการทั้งหมดของทางเว็บไซต์นะคะ ก็จะมีทั้ง Facebook นะคะ TikTok Instagram Telegram Twitter นะคะ มีให้ทุกแพลตฟอร์มเลย สามารถที่จะมาเลื่อนดูนะคะ ตรงนี้ก็จะมีราคาชี้แจงให้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะคลิกคำว่าดูแล้วก็สร้างคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อมานะคะที่ประวัติการสั่งซื้อนะคะ ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะประวัติการสั่งซื้อของเรานะคะ สถานะตอนนี้นะคะอยู่ที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราค่อยกลับไปดูนะคะ เดี๋ยวขอไอ้นี่ก่อนนิดนึง ต่อมานะคะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้งานนะคะ และต้องการที่จะเร่งออเดอร์ของตนเองนะคะ ก็สามารถที่จะมาแจ้งแอดมินตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นหมวดหมู่นะคะ แจ้งปัญหานะคะ แล้วก็เลขออเดอร์เลขออเดอร์มาจากไหน เลขออเดอร์มาจากประวัติการสั่งซื้อนะคะ คือเลขตรงนี้นะคะ แล้วจากนั้นนะคะก็กดส่งตัวได้เลยนะคะ จะมีแอดมินคอยช่วยแก้ปัญหาให้ หรือก็คอยช่วยตอบนะคะ ตลอด 24 ชั่วโมงด้วยกันนะคะ ต่อมานะคะ การแนะนำเพื่อนนะคะ ช่องทางสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่มีเพื่อนเยอะๆนะคะ อยาก ให้แอปดีๆ ให้เว็บไซต์ดีๆ กับเพื่อนนะคะ ก็สามารถที่จะ copy ลิงก์ตรงนี้ของตนเองนะคะ และส่งให้เพื่อนได้เลยนะคะ หากเพื่อนได้มีการเข้ามาใช้งานนะคะ คุณก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นทันที 3% นะคะ นี่ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ KM Social นะคะ ลองเข้ามาใช้งานเข้ามาศึกษาดูได้เลยนะคะเดี๋ยวเรากลับไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าตอนนี้โพสต์ที่เราทำที่มันขึ้นสถานะว่าสำเร็จแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ขออนุญาตรีรอบหนึ่งนะคะ ขออนุญาตเลื่อนหานะคะ นี่นะคะโพสก็โผล่มาแล้วนะคะนี่ ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเรานะคะสำเร็จแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะเราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะคะ สามารถที่จะเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ